สวัสดีครับมาพบกับศศอะไหล่นะครับ วันนี้นะครับ จะลองมาดูว่า น้ำยาล้างเครื่องอเนกประสงค์ของเรานะครับล้างจริงหรือเปล่านะฮะล้างสะอาดไหมนะครับ เห็นได้ว่าเครื่องนะครับ มาเป็นแบบ นะครับเรียวๆเลยครับ อันนี้เราแค่วิธีใช้นะครับไม่ต้องผสมโซล่านะครับ ก็ใช้ในการเทนะครับลงไปเลยไม่ต้องผสมน้ำนะครับเราแค่เอาแปรงนะครับถูนะครับขัดเบาๆนะครับมันก็ สะอาดเอี่ยมออกมาแล้วนะครับ อันนี้ขัดไปกี่รอบแล้วฮะรอบเดียว เพิ่งรอบเดียว อ๋ออันนี้คือเอาแปรงมันก็ออกเลยเหรอ อ๋อเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าตัวถังนะฮะตัวถังพวกเนี้ย เนี่ย มันออกมันหลุดเลยนะครับดูดิเอี่ยมเลยครับ นะครับอันนี้เราเครื่องล้างเครื่องส่งลูกค้าอยู่นะครับ ลูกค้าอยากให้ทำความสะอาดให้นะครับเราก็ใช้น้ำยาขจัดคราบนะครับ อเนกประสงค์ SSA นะครับของศศอะไหล่นะครับ สนใจนะครับทักเข้ามาได้นะครับ 090-978-2414 ครับ ถ้าใน TikTok Shop เราก็มีนะครับในกดที่ตะกร้านะครับได้เลยนะครับ ล้างได้ทุกส่วนนะครับยันตัวเครื่องเลยนะครับ ล้างสะอาดจริงๆนะครับ